ก็ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวรีวิวห้องกัน
มาดูครับว่าห้องนี้จะมีอ่างล้างหน้าหรือไม่ หมายเลขห้องเบอร์ 11 มีสุข
เข้ามานี่มีทีวีมีแอร์มีกล่องด้วย
อ่ะไปดูทีวีครับดูทีวี
Full HD ด้วยครับ
มีกล่อง
แอร์
แอร์
มีพัดลมด้วยเนี่ย
ดูเฟอร์นิเจอร์ครับ
มีราวตากผ้าด้วยนะ
มีวิวที่สวยงามอ่ะมาดูไฮไลท์ มาดูห้องน้ำกันครับห้องน้ำ
ไฮไลท์ห้องน้ำ มีอ่างล้างหน้า
อะไรนะ
มีอ่างล้างหน้า
มาดูอ่างล้างหน้ากันชัดๆนี่คืออ่างล้างหน้าเปิดน้ำน้ำไหล มีกระจก
มีน้ำอุ่นด้วย
มีน้ำอุ่น
มีใบเตย
มีอะไรจะฝากบอกถึงงานแต่งงานก่อนหน้านี้ป่ะครับ
อ่างล้างหน้าไปไหน
<laughs> งานใครเนี่ยคุ้นๆ
ไม่รู้
<laughs> มาดูกันอีกรอบครับนี่เขาเรียกอ่างล้างหน้า การจะทำอพาร์ตเมนต์อะไรอ่ะมันจะต้องมีอ่างล้างหน้า ไม่งั้นเขา จะเอาน้ำที่อื่นมาล้าง ครั้งที่แล้วเนี่ยไอจีก็เอาน้ำในนี้กวักล้างหน้าเพราะไม่มีอ่างล้างหน้าเห็นไหม
ปีนี้จะครบ 33 ปีครับ ในวันที่
โอเค
โอเค ดูมวยกันเถอะ